สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทุกทุกท่านเบิดสมองสบอนครับผม แรงนี้พ่อกับพ่อใหญ่ไส้ผ้าเลาะคือเก่าครับผม แต่ว่ามือนี้มาแปลกครับพี่น้อง มือนี้มาตามล่าปลาไหล กับบังลั่นสิบสามบังครับผม เงียที่ใส่นี่ก็เป็นเงียใส่เดือน ผสมดินโพ่นครับพี่น้องผมใส่เข้าไปแล้วละ บริเวณไม้นี่ก็เป็นหนองสาไงล่ะครับผม หน้าย่ายหน้าแม่ครับผม นี่แหละครับพี่น้องผม สภาพไม้ที่ใส่บังลั่นมือนี่ เป็นหนองสาใหญ่ขนาดเนื้อที่ สิบห้าไร่ครับพี่น้องผมนี่ ขนาดเนื้อที่ห้าไร่ครับผม เป็นหน้าแม่ครับผมไม้น้ำท่วมครับ นี่ครับไม้งามๆครับพี่น้องไปพร้อมแล้วไปใส่กระโหลดเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับผม บังแรกของเฮาใส่ตรงนี้เลยพี่น้องผม ใส่ตรงนี้เลย ครับผม เรียบร้อยไปหนึ่งหลัง หลังต่อไปเลยพี่น้อง หลังที่สองของเฮา ใส่ตรงนี้เลยพี่น้องผมหลังที่สอง มื่นมื่นมื่น โอเค เรียบร้อยสองหลังครับพี่น้องผม หลังต่อไป หลังที่สามเขามาดักตรงปากสาพี่น้องผม ปากสาเลย ครับผม ไม่ใช่ใส่ใส่เบื้องสามหลังครับพี่น้องผม ยังถามมาลุ่นกันตอนยามพี่น้องตอนใส่บ่มีหยังดอก <laughs> หาลุ่นกันตอนยามว่าสิหมานหรือบ่หมานสิ พ่อโตดีสิได้โตหรือบ่ได้ครับผมพ่อกันไหมครับ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับผม เบิ่งบรรยากาศโลดพี่น้องบ้านนี่ เพิ่นว่าพายุเขาว่าซั่น จักสิตกบ่ตกแต่ว่าบ้านพ่อใหญ่ซ้ายบ่ตกครับผมพิกัดอำเภอเมืองสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีครับผม ฝนบ่ตกแห้งแล้งครับผมหาอยากหาหาอยากหากินก็ยากครับผม มาเช้านี้มาลุ้นยามบั้งลันครับพี่น้องผมบ้านนี้ สิมีหมานบ่สิพ่อได้พ่อได้ครัวได้อ้อมบ่ครับผม ไปไปลุ้นครับผม หลังแรกใส่ไว้นี่ล่ะ สิหมานหรือบ่หมาน กับเหยื่อไส้เดือนผสมดินโพน อืมมันหมานเด้อลูกเอ้ย มันหมานเด้อมันหมานเด้อ เป็นจังไดหลังแรกของเฮา แห้วเต็มบังครับผม หลังแรกก็แห้วเต็มบังซะแล้ว มาลุ้นหลังที่สองครับพี่น้องผม หลังแรกก็กินแห้วหลังที่สองสีแห้วหรือบ่แห้วมาลุ้นครับผม จะแห้วหรือไม่แห้ว มันหมานเด้อมันหมานเด้อ แห้วตามระเบียบครับพี่น้องผม เหมือนเดิมเส้นเคย โอ้ย อ่ะบ่เป็นหยังรุ่นหลังต่อไป หลังที่สามเฮาพี่น้องผม ใส่ไว้ตรงปากสานี่แหละครับผม ตรงนั้นก็เป็นลี เป็นลีพญาไส้เฮ็ดไว้ล่ะครับผม ถ้าเก็บปลาว่าสัน แต่ว่าฝนบ่มาจักเทื่อบ่ทันได้เก็บปลาจักเทื่อลีตากแห้งอยู่นี่ครับผม <laughs> มาลุ้นบังลั่นบังที่สามครับผมหมานหรือบ่หมาน อ่ะ ส่งหนักอึ่งตึงอยู่พี่น้องผมบัง มีแต้มครับผมมีแต้ม บังนี่มันละครับผม อ่ะ บ่แห้วบ่แห้วบ่แห้ว เดี๋ยวไว้จังตีสรุปผลสรุปผลงานครับผม มาลุ้นหลังที่สี่ครับพี่น้องผม กับบรรยากาศสาใหญ่มีแต่พักตบ คุณครับผม อ่ะบังนี่จะเข้าหรือบ่เข้ามาลุ้นครับผม สงสัยจะแห้วเต็มบัง บ่เข้าครับพี่น้องผม ฝนฟ้าบ่ตกหากินอีหยังกับพ่ออย่างยากลำบากครับพี่น้องผม หาเงินก็ยาก <laughs> มาลุ้นหลังนี้ครับพี่น้องผม สิเข้าหรือบ่เข้า มีแต้มบ่ เมียลองลองมากินแห้วครับผม กินแห้วอีกแล้วครับท่าน มารุ่นหลังนี้ครับพี่น้องผมบัดนี้ เขาหรือบ่เขา หลังที่เท่าไรแล้วนี่ หลังที่เจ็ดแล้วบ่ เขาหรือบ่เขาบัดนี้ มีแต้มบ่ โอ้ พอซ้ำเก่าเหรอพี่น้องแห้ว แห้วคือเก่า อย่ามาจากบังแล้วบ่ท่านได้หูบ่หูอยู่คนหลายบัง <laughs> หลงครับผม บังที่แปดที่เก้าละมั่งนี่ มารุ่นบังนี่ครับพี่น้องผม อย่ามาบักหลายหัวก็เขาบังเดียว บังนี่จะเขาหรือบ่เขา โอ้ย กินแห้วคือเก่าครับพี่น้องผม รุ่นบังนี่ครับผมบัน ที่เขาหรือบ่เขา เขาหรือบ่เขา <coughs> บ่เขาแปลว่าบ่มี ถ้ามีก็แปลว่าเขา อ่ะบังนี่มีแต้มครับพี่น้องผม นี่มีแต้มอยู่ครับผมนี่ มีแต้มมีแต้มอ้าวมันมัน มันละสองบังครับผม หลังสิบสามหลังสุดท้ายครับพี่น้องผมบานนี้ สีหมันหรือบ่หมันสีเขาหรือบ่เขา มาลุ้นครับผมกับหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายของเฮาก็แห้วครับผม โอ้ยบ่ทำงานเลย <coughs> ครับผม ก็เป็นอันว่าผลงานใส่บังลั่นสิบสามบังครับพี่น้องผม เข้าสองบังครับพี่น้อง สัวสีเดยาได้กินต้องใส่ถึงสิบสามบังมันจังเข้า <laughs> ถ้าใส่หน่อยนี่บ่ได้กินครับผมบ่ได้ขัวบ่ได้อ้อมครับผมหาอยากหากินยากนะมาลุ้นกันโตซ้ำใดครับผม โตใหญ่หรือโตน้อย ออกยากเลย ออกมาแล้วครับผมตัวแรก ขนาดพ่อใส่งามๆพ่อขัวพ่อออมครับผม งามๆอยู่ครับผมมาลุ้นบั้งที่สองครับ บั้งที่สองของเรา บั้งที่สองของเราจะเป็นยังไง ออกมาแล้วครับผม โอ้ขนาดสูสีใกล้เคียงกันครับผมนี่ แต่ว่าเสียชีวิตครับผม อ่ะบ่เป็นหยัง ครับผม ก็เป็นอันว่าผลงานยามบั้งลันของเฮาในเช้านี้สิบสามบั้งได้สองแต้มครับผม ก็ถือว่าหมานอยู่พอได้ขัวได้ออมอยู่ครับพี่น้อง ครับขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยครับเด้อฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายนำในครับผม สำหรับคลิปหน้าสิพาไปเฮ็ดหยังกะพี่น้องจังค่อยกดกระดิ่งไว้ เพื่อเป็นการรับรับการแจ้งเตือนครับผม ขอให้พี่น้องทุกๆท่านอยู่ดีมีแห้งครับผมบ่ฮู้ว่าบ้านพี่น้องฝนตกหรือบ่บ้านพ่อใหญ่ชายบ่ตกครับผมอำเภอเมืองสามสิบตำบลหนองห้างพิกัดครับผม แห้งแล้งอยู่พี่น้อง ขอให้พี่น้องทุกๆท่าน ลำลำรวยๆครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ